สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับเต้ ST Control เช่นเคยครับ เมื่อทุกท่านพบกับผมวันนี้ ผมก็ต้องนำสาระดีๆ มาฝากให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าตัว Inverter นะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กหน่อยนะครับ ไม่ใช่รุ่นเล็กดิเป็นรุ่นกลางๆแล้วกัน นะครับเป็น Inverter รุ่น Ace นะครับของ Fuji Electric นะครับแต่ว่า ผมใช้เป็น Keypad แบบ Keypad ใหญ่แล้วกัน จะได้ สะดวกในการถ่ายคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ที่เราจะ มาเรียนรู้กันนะครับ ก็คือ ทำอย่างไร ถ้าสมมุติเพื่อนๆนะครับ ไปทำระบบเสร็จเรียบร้อยละ ติดตั้งอะไรเรียบร้อยละแต่ปรากฏว่าเมื่อ ต่อสัญญาณ alarm ไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะ test ไฟสัญญาณนั้นยังไง วันนี้ ผมมีคำตอบมาบอกเพื่อนๆทุกคนครับ ว่าเราจะสามารถ เรียกว่าทำสัญญาณ alarm หลอกได้ยังไงเพื่อ test ไฟสัญญาณนะครับที่เรา wiring ไปแล้ว ดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าวันนี้เราจะมาสอนกัน นะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ ผมบอกก่อนว่า คลิปนี้ง่ายมากนะครับ ไม่ยากอะไรเลย ตั้งใจดูผมดีๆนะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ ไป ครับสำหรับวิธีการ เซตสัญญาณ alarm หลอกๆนะครับมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราแน่ใจก่อนว่า keypad เรา อยู่ในหน้า Hz นะครับ แล้วก็สัญญาณของ Hz เนี่ยมีการกระพริบอยู่นะครับ การกระพริบหมายความว่าไง หมายความว่าอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ run อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์ run อยู่จะไม่สามารถเซตพารามิเตอร์ได้นะครับ แต่ยังคงปรับเฮิร์ตได้อยู่นะ พอเราแน่ใจแล้วว่าอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ run อยู่ เราก็มาเริ่มเซตพารามิเตอร์กันครับ วิธีการก็คือเรากด PRG reset 1 ครั้งครับ วันนี้เราจะให้สัญญาณ alarm หลอกของเรานะ เป็น Digital Input x1 นะครับ เราก็เข้าไปที่ 1.e นะครับ ตอนแรกเข้ามามันอาจจะเป็น 1.f นะครับ ปกติ เราก็เลื่อนหา 1.e 1 ครั้ง กดฟังก์ชัน Data ครับ เลือกเข้าไปปุ๊บ พารามิเตอร์ของ Digital Input x1 อยู่ที่ e01 นะครับทุกคน กดฟังก์ชัน Data เข้าไปครับ เลือกที่เลข 9 นะครับแบบนี้ แล้วเราก็กดฟังก์ชัน Data Save ค่าครับ กด PRG 1 ครั้ง กดอีก 1 ครั้ง เพื่อออกไปสู่หน้า Hz นะครับ ตอนนี้ Digital Input x1 ของเราคือสัญญาณ alarm หลอกแล้ว วิธีการให้มันขึ้น alarm ขึ้นมา ยังไงครับทุกคน ก็ไปกดนะครับคลิกสัญญาณที่ x1 นะครับ ผมลองคลิกสัญญาณ x1 นะ เห็นไหมครับผม trig สัญญาณ X1 แล้ว ก็ขึ้น alarm OH2 ขึ้นมานะครับ กด reset หายไหม ไม่หายนะครับ วิธีการทำให้มันหายทำยังไง นะครับเราก็ไป trig สัญญาณที่ x1 อีกทีหนึ่ง แล้วก็กด reset ปุ๊บเห็นไหมครับกลับมาที่หน้าเดิมละ หายไปแล้วนะครับ สำหรับ alarm ตัวนี้ นะครับพอมันขึ้น alarm มาปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถ test ไฟ alarm ที่เพื่อนๆ wiring เข้าไปได้นะครับว่าตอนนี้ไฟติดหรือเปล่า นะครับมันเป็นสัญญาณ alarm external alarm หลอกเฉยๆนะครับ ประโยชน์ของมันก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราไม่กดสัญญาณ Digital Input X1 ออกก่อน จะไม่สามารถ reset ได้นะครับ เรากดออก reset ปุ๊บ ก็กลับมาหน้าเดิมแล้วครับเท่านี้เองครับง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆลองทำตามกันดูครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการ test สัญญาณ alarm นะครับก็คือการสร้างสัญญาณ alarm หลอกขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับวันนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้สำหรับผมผมว่าง่ายมากนะครับถ้าเพื่อนๆดูตามเนี่ยทำเป็นกันทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจสินค้าจาก ST Control นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันอุดหนุนนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่บนหัวผมแล้วนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะครับสำหรับสินค้า มีพนักงานพร้อมให้การบริการทุกท่านอยู่ตลอดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปของผมสนใจอยากจะ มอบกำลังใจและความรู้สึกดีๆให้กับผมเต้ ST Control และทีมงาน ST Control ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ครับวันนี้สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาแล้วผมเต้ ST Control และทีมงาน ST Control ทุกท่านนะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ